ฮอดจอดถึงครับพี่น้องครับ แม่น้ำตาลท้อง 7 เดือนกว่า ขายแล้วเด้อพี่น้อง ขายแล้วเด้อนี่ มาส่งคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเก่า อยู่บ้านหยังก็พ่อ
บ้านสะอาดสมศรีครับ
สะอาดสมศรี
หมู่ 9
หมู่ 9
ตำบลเหนือ อำเภอเมือง
ตำบลเหนือ อำเภอม่วง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โอ้ย กินหญ้าดีนะพ่อเนาะ
กินหญ้าดี
ตัวใหญ่ตรงปกคักเนาะ
ตรงปกอยู่ ตรงปก
โอ้ย สุดยอด สุดยอด ซื้อช่องบ่าวตึงพี่น้อง มาส่งแล้วเด้อ นี่ครับ หญ้าหลายแฮง เพิ่นก็มีงัวอยู่สองตัวนี่ ตัวสองกับตัวนี้เด้อ
เพราะว่าสองตัวนี้ขายไปแล้วสองคนครับ
เออ ตัวนี้ลูกหยังพ่อ ลูกพ่อหยังนี่
มันก็เพิ่งมาแต่ลูกของผม
บ่ บ่มีเขาหรือเฮ็ดเอา
โอ้ แม่มันโดดแม่มันกระรุ่น
เอ้า คือดีแท้ บ่ได้เฮ็ดยาก
บ่ได้เฮ็ดยากเด้ พันมันหัว
โอ้ อันนี้บักเห็บเนาะนี่เนาะ ฉีดยาแล้วบ่นี่
น้ำปีด้วย
แม่นบ่นี่
น้ำปีมันเขาก็เศร้า
ว่าแม่นบักเห็บซ้อนใส่
เห็บกับบักหลาย
มันเป็นขุยแนวนี้นะ
แม่นๆ
ฉีดยาฆ่าพยาธิบ่
แม่น ฉีดยา เห็บ ฆ่าพยาธิให้มันทั้งฉีดยาทั้งมันเป็นทั้ง
โอ้ งามพี่น้อง งาม
งามอยู่เด้ มันเป็นหัวโล้นโตๆ
น่าสิเปิดราคาเนาะ
แม่น
<laughs> เดี๋ยวนับเงินก่อนพี่น้อง โอ้ย งัวงามหลาย
งามอยู่
เออ ของไผของมันอีหลี
แม่ลูกก็มักอยู่ดอก
แม่ลูกโคมนั่นผมขายแล้วตัว โคมแดงๆ นั่น
เออ จะมาโทรไปถามว่า
มันยังแต่ตัวโบด 19,000 นั่น
เออ แม่ลูกกันแดงๆ นั่น
เออ ขายแล้วตัวนั้น
อันว่าขายแล้ว อันขายจะพ่อว่าซั่น อันขายแล้วก็เอาแม่นั่น
เออ ถ้าแม่นี่เนาะ <laughs> ตัวนี้ก็งามอยู่ดอก
ลูกบอกกัน
ตัวนี้มักช็อกโกแลตเด้ อยู่ในท้อง ผมสมช็อกโกแลตได้ไว้ เออ
อยู่ในไร่ว่าลูกช็อกโกแลตนั่นล่ะ
สมช็อกโกแลตไว้ หน้าก็งาม
งามอยู่ เขาเบิ่งอยู่ ตัวสูงอยู่ ถึงว่าสูงเติบ
ไข่อยู่จังหวะ
มันอยู่หญ้าล้วน หญ้าหลายโพด
หญ้าหลายโพดเนาะ แม่นครับ อันนี้เล้าบ่พ่อหรือหยังนี่
เล้าแล้วแต่ว่าเฮ็ดคอกงัว
โอ้ เล้าเฮ็ดคอกงัวได้เด้พี่น้อง ทางนี้เล้าเพิ่นสูงเด้
แม่นเล้า
พุ่นน่ะ
อันนั้น
ยามเอาขึ้น เอาขึ้นจั่งใดล่ะเขาบัดนี้
แล้วขึ้นไปบางเขาก็จี้มันก็ขึ้นได้ง่าย
แม่นบ่
บ้านลูกเขยมาเฮ็ดคอกงัวใส่หน้าก็เลย
เออ อันนี้คอกยังว่างบ่หรือคอกหยังนี่
คอกว่างเขาซื้อมาใส่ เขาขายประจำเด้
โอ้ ซื้อมาขายไป
แม่น ซื้อแล้วขาย ซื้อแล้วขาย
เออ ไข่อยู่
บ่คือของพ่อเด้
โอ้
ซื้อเลี้ยง ซื้อเลี้ยงเนาะ
แม่นบ่ แม่น ได้ก็ขายคือว่าเนาะ จังสั่งเอาไหม
เขามันซื้อขาย
เบิ่งนำช่องบ่าวตึงเอา
อันนี้ซื้อเอาเลี้ยงเอาลูกมันเลย
เออ โอ้ น่าสิเปิดราคาเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
น่าสิเปิดราคาเนาะ ว่างาม สิถ่ายให้นำนะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิเดินทางกลับแล้วครับ มันซ่อนหญ้าเพิ่นหลายหลายหญ้า หม่องอยู่หม่องเซาก็ดีคักเพิ่นน่ะ ตะเวิน เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้อีกก่อนครับพี่น้องครับ งัวงาม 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 นี่ โอ้ จื่นอยู่หม่องเดียวครับ มันย่างแต่หม่องเดียวเป็นคลองเลย หม่องนี้บ่ค่อย อันนี้ เที่ยวหม่องเดียวจนอันนี้เนาะ โอ้ ของสัมมนาคุณ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ ครับ งามหลายตัวนี้งามหลาย
แม่กับแม่มันก็ร่วมด้วยกัน
ใกล้สิได้ผสมหรือบ่พ่อ
มันใกล้บ่ปีกว่าเด้
ใกล้แล้วนะผมว่า
ปีกว่า
ครับ โหลด หน้าดีแดงดี